สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Manga ที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ ลิขสิทธิ์แท้โดยสยามอินเตอร์คอมิกส์นะ ชื่อเรื่องก็คือ Time Tuber Yukari ครับ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจยังไงนะ อย่างแรกนะ คนวาดนะครับโอซามุอากิโมโตะนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเขาแต่ว่า ถ้าเป็นแฟนคลับ Manga อย่างแท้จริงและอยู่กันอย่างยาวนานเนาะชื่อนี้คุณจะรู้จักดีในฐานะเรื่อง คุณตำรวจป้อมยาม หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า โคชิคาเมะโตเกียวบีทคอปนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ เรียกว่าวาดมา 40 ปีครับ อาจารย์เขาวาดยาวนานมากตั้งแต่ปี 1976 ถึง 2016 ครับ แล้วก็จบอยู่ที่ประมาณ 201 เล่มนะ คือวาดแบบโอ้โห 200 เล่มอ่ะ ใครจะไปคิดว่าการ์ตูนเรื่องนึงจะยาวถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ อาจารย์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้หยุดพักเนาะ แล้วก็มีการวาดหลาย ๆ เรื่องต่อมาด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็น Manga ที่อยู่ในระยะเวลาหลังจากนั้นนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ออกมาปี 2021 ก็คืออาจารย์หยุดวาดไปสักพักหนึ่งปุ๊บนะครับ ก็มี Manga ใหม่มานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่สำหรับ ผมที่เป็นแฟนคลับ Manga ของเล่นเกมของสะสมแล้วเนี่ย Manga เล่มนี้ผมว่าทรงคุณค่ามากๆ ในฐานะของ nostalgia ครับ คือได้ระลึกความหลังนะครับ เพราะอะไร เพราะเรื่องราวมันเกิดจากว่ายูคาริเนี่ยครับเด็กสาวม.ปลายที่มีชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันนะ ก็คือปี 2021 เนี่ย วันหนึ่งเขาก็หลงเข้ามายุคโชวะ ด้วยพลังของนาฬิกาลึกลับตัวนี้นะครับ เรียกว่า Deus Ex Machina ครับ เป็นเรื่องราวการเดินทางข้ามเวลาของเด็กสาวม.ปลายสมัยใหม่กับโชวะเรโทรครับ นะแล้วก็มีตอนพิเศษด้วยนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือในเล่มนี้จะพูดถึง การเดินทางของน้องยูคาริ ย้อนไปในยุคโชวะ ไปเผชิญกับเหตุการณ์เรื่องราวที่รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งอ่ะนี่แหละ ความคลาสสิกของยุคโชวะและน่าสนใจมากๆนะครับ โดยในเล่มนะครับก็จะ มีพูดถึงเรื่องอยู่ 4 เรื่องเด่นๆนะครับนี่ ภาคเกม ภาค figure ภาคพาโมแล้วก็โทคุซัตสึครับมีทั้งหมด4อันตัวนี้ โดย ในแต่ละเรื่องที่น้องไปเนี่ยน้องก็จะไป รู้โลก ไปเอาของบ้าง ไปหยิบนู่นนี่โน่นมาไปมอบของให้คนอื่นบ้างอาจจะมีทำให้ไทม์ไลน์มันเปลี่ยนนะผมไม่รู้ว่าเล่มหลังจากนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อแต่ว่า ส่วนตัวผมไม่ได้สนใจว่าเรื่องราวจะถูกบิดเบือนยังไงแต่ผมรู้สึกว่ามันสนุกมากๆตรงที่ น้องได้ไปพูดถึงเรื่องราวในอดีต ของ ยุคโชวะแล้วได้ไปพบอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมสามารถเปิด Manga แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นบางหน้าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะไม่ได้อ่านให้ทุกคนดูนะอาจจะโชว์ให้แค่บางหน้านะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผมขออนุญาตแค่บางหน้าเท่านั้นนะที่จะโชว์ให้ดูนะครับยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องต้นเริ่มต้นเนี่ยครับจริงๆมันมีให้อ่านฟรีด้วยนะภาคเกมประมาณ10หน้าแรกนะครับภาคเกมเนี่ยน้องอะครับเขาย้อนกลับไปเจอพวกเกมแบบแนวจอแบบเนี้ยนะครับเรียกว่าเป็นจอดิจิตอลป่ะนะครับแบบสมัยแรกๆเลยนะซึ่งตัวน้องเองอะครับที่ต้องไปเดินทางย้อนเวลาเนี่ยมันด้วยอุบัติเหตุแล้วก็ความบังเอิญอะไรหลายๆอย่างนะครับ แต่สาเหตุจริงๆนะก็คือน้องอะนะครับเป็นหนี้หลายสิบล้านเลยครับจากคุณพ่อที่เขาทำเอาไว้แล้วพ่อก็หนีไปน้องก็เลยต้องหาทางวิธีการใช้หนี้แต่วิธีการที่น้องทำคือน้องทำยูทูบเบอร์ <laughs> น้องเอาภาพจากในอดีตที่เอากล้องมือถือปัจจุบันไปถ่ายวิดีโอครับแล้วก็เอามาโชว์ในอดีตเฮ้ยคุณไปถ่ายมาได้ยังไงทุกคนก็สงสัยกันนะว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยที่น้องจะถ่ายภาพแบบเนี้ยในปัจจุบันได้ใช้กราฟิกตัดต่อหรือเปล่าใช้หรือเปล่าเรื่องราวมันเป็นจริงได้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นได้รายได้มหาศาลจากการ ถ่ายคลิปวิดีโอเป็นยูทูบเบอร์ว่าแต่ว่านั่นแหละครับมันก็เลยเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้คือ ตัวเอกอะมันมีคอนเซ็ปต์แค่เนี้ย แต่ความสนุกของเรื่องมันคือการที่เราอะครับเดินทางข้ามเวลาไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับผมขออนุญาตเปิดแบบเร็วๆแล้วกันเนาะอย่างเช่นอย่างนี้นี่ เทคนิค100เยนไปหยอดครับเขาก็เลยเอา5เยนพันเทปปลอมเป็น100เยนปลอมแล้วก็ ให้มาทำงานฟรีโดยใช้ไฟแช็กอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเทคนิคลับที่คนสมัยก่อนจะรู้กันว่าสามารถโกงด้วยการหยอด5เยนได้นะครับ นี่ก็คือเจอแบบน้องเกิดปี2007อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเป็นเด็กข้ามเวลามาจริงเหรอวะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเรื่องราวของประมาณนั้นนะแล้วก็ถ่ายคลิปจนได้รายได้เกิน30ล้านเยนนะเรียกว่าอันนี้คือเป็นเรื่องราวของตอนนั้นนะครับ ของภาคเกมส่วนภาค figure เนี่ยน้องไม่ได้มีนี่และน้องเนี่ยก็ไปเอาตุ๊กตาหุ่นที่พ่อคุณพ่ออยากได้นะครับซึ่งเป็นทหารญี่ปุ่นแบบนี้ นะ ทหารญี่ปุ่นที่เป็นของ rare นะครับเป็นงาน G.I. Joe ด้วยนะเขาบอกเป็นงาน G.I. Joe ที่เป็นหายากนะครับเนี่ยเขาบอกว่าพ่อกลัวไม่กล้าใช้นะหา G.I. Joe รุ่นแรกให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับเป็น story เขาน้องเดินทางข้ามเวลาไปนะครับส่วนภาค3เนี่ยตอนที่3เนี่ยครับจะเป็นภาคพาโมก็คือไปเอา ตัวพาโมคือพลาสติก model kit นะครับซึ่งในสมัยก่อนเราจะรู้ว่า ตัวของพลาสติก model kit เนี่ยมันไม่ได้ทำจากพลาสติกนะครับทำจากพวกดีบุกอะไรพวกนี้เนาะตรงนี้ผมจะชอบมากเลยเนี่ยฮามากนะครับ นักสะสมพาโมห้ามต่อการซื้อขายที่ยังไม่แกะห่อคือกฎ ถ้ามาต่อแล้วคุณค่าจะหมดไปนะครับมีค่าในการลงทุนนะอันนี้ก็น้องบอกไม่มีหรอกแค่ขยะเผาได้นะก็หลายๆคนก็ดองไว้นะครับก็น้องก็เดินทางย้อนเวลาไปเอาตัวของพาโม figure ที่ให้คุณพ่อนะส่วนภาคโทคุซัตสึเนี่ยน้องย้อนเวลาไปนะครับเพราะอยากให้คุณพ่อมีกำลังใจเพื่อพ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะพ่ออยากเป็นนักแสดงสวมชุด นะก็ได้พบกับตัวไอเดียในการทำ ภาพมุมต่างๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมชอบมากเลยคือสมัยก่อนเขาจะไม่มีไอเดียนี้พอยุคปัจจุบันมันมีการถ่ายทำที่ลูกเล่นดีเยอะเห็นไหมเอากระจกมาถ่ายจากพื้นดินเห็นรูปแบบถ่ายกลางอากาศอย่างเงี้ยหรือว่า มีการแบบขยับพื้นที่ได้ใช้ไฟใช้ลูกเล่นอะไรต่างๆได้ทำให้เกมอ่ะ หรือว่าหนังอะครับมันไปข้างหน้าได้โดยนวัตกรรมเรื่องพวกนี้คือน้องก็เป็นคนหนึ่งที่เอาไปพูดในอดีตแล้วก็แบบทำให้เรื่องราวมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่า โดยคอนเซปต์ของเรื่องคือ เขาอยากจะเล่าให้เราฟังว่ายุคอดีตเป็นยังไงนะอ้าวมีอันนึงที่ผมรู้สึกเจ๋งมากๆขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน คือ มันได้ไอเดียที่แบบว้าวมากๆเลยครับแป๊บนึงนะครับหาก่อน นี่ตรงนี้เจ๋งมากไอเดียนี้10 เยนกับ5 เยนไม่ได้มีเปลี่ยนไปจากยุคโชวะเลยครับ ธนบัตรหลายปีจะมีการเปลี่ยนเหรียญเองก็เปลี่ยนใหม่ตั้งแต่50 เยนขึ้นไปครับแต่เหรียญ1 เยน5 เยน10 เยนครับตั้งแต่ปี1966ถึงปัจจุบันไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ตัวเอกก็เลยเอาเศษเงิน10,000 เยนมาเนี่ยก็กลายเป็นคนรวยเลยที่ยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเนี่ย จะมีแต่คนที่อยู่ในยุคสมัยโชวะครับอย่างอาจารย์โอซามุอากิโมโตะเนี่ยที่เขาอะครับสามารถเล่าเรื่องพวกนี้ได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ว้าวมากๆผมรู้สึกประทับใจไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอเรื่องความรู้ไอเดียกิมมิคมุกอะไรเงี้ยทำให้เรื่องราวมันน่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆเลยผมรู้สึกว่า นี่คือ Manga ทรงคุณค่าเรื่องนึง บ้านเราอาจจะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ตำรวจป้อมยามเนาะแล้วก็อาจารย์ท่านนี้อาจจะเป็นอาจารย์ที่มีคนเคารพหลายคนที่ญี่ปุ่นแต่ในไทยอาจจะไม่ได้แบบเป็นบุคคลที่เรารู้จักอะไรมากมายเพราะว่าเขาไม่ได้มี Manga ที่แปลไทยมาเยอะครับแต่เรื่องนี้ผมแนะนำเลยครับถ้าใครชอบ Manga ชอบ ของเล่นเก่าๆของสะสมนะครับนี่คือ Manga ที่คุณต้องซื้อครับ เล่มหนึ่งอาจจะดูแพงนะ130กว่าบาทนะครับเพราะว่า Grease paper นะแต่ ในแง่ของการสะสมแล้วเนี่ย เรื่องนี้ทรงคุณค่าจริงๆครับ เนี่ยผมชอบปกมากเลยนี่ดูเป็นพลังก้นหอยด้วยนะครับใครจะไปคิดว่าเรื่องราวที่มันดูเรียบง่ายนะครับแต่ แฝงไปด้วย nostalgia เนี่ยจะน่าสนใจขนาดนี้นะ นี่ก็คือ Manga ที่ผมแนะนำครับสำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกอยากจะหา Manga มาอ่านและอยากจะได้ความรู้ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆด้วยเนาะเรื่องนี้ไม่ควรพลาด สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะคอนเทนต์ชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเป็นกำลังใจสุดกดสมัครสมาชิกด้วยนะครับบ๊ายบาย